ทุกส่วนของที่นี่นะคะ ศูนย์ท่องเที่ยวบริการฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับก่อนนี้ก็สวัสดีกันครับผม หมู่บ้านตุเพาะของเราครับผม สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยว ทุ่งดอกซากุระภูลมโลครับผม ด้านในนี้ก็จะเป็น ชุดประจำเผ่าของชนเผ่าม้งเราครับ อันนี้คือชุดชนเผ่าของชนเผ่าม้งเราครับผม บ้านตุกค้อเราเนี่ย ปี 2511 ชนเผ่าม้งเราก่อนปี 2511 ชนเผ่าม้งเราได้มีการอพยพมาจาก ทางประเทศจีนบ้างประเทศลาวบ้าง
อื
มา
ม
อยู่ที่บ้านอยู่ที่ภูลมโลครับผม
อืม
แล้วปี 2511 ถึง 2525 ช่วงเวลานั้นคือได้เกิดสงคราม การเมืองระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับรัฐบาล
อืม
หลังจากที่สิ้นสงครามตรงนั้นปี 2530 ทางรัฐบาลเขาก็มีประกาศ 66/23 คือให้ทุกคน
อืม
เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
อืมอืม
ก็เลยได้ย้ายรกรากมาตั้งฐานที่ บ้านตุกค้อแห่งนี้ครับผม
อืม อืม
ส่วนเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมของเราก็จะเป็น ของชนเผ่าเราเลยทั้งชนเผ่าเราเลยครับผม ชนเผ่าม้งเราจะมีอยู่ สองกลุ่มครับคือจำแนกเป็นสองกลุ่มเป็นม้ง ขาวกับม้งดำ
อืม
วัฒนธรรมคล้ายๆกันนะแต่สำเนียง การพูดแล้วก็ วัฒนธรรม วิถีชีวิตบางอย่างอาจจะแตกต่าง แต่เราเป็นเชื้อสายม้งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ประเพณีของเราเนี่ย ที่เป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นชุดการและวิถีชีวิตของเราครับผม ส่วนกิจกรรมที่ เป็น กิจกรรมที่ให้ คนมาดูได้ก็จะมี ประเพณีงานปีใหม่ อย่างนี้ครับผมอันนี้คือ
อืม
ประเพณีปีใหม่ครับผมคืองานโยนลูกช่วง คือของให้หนุ่มสาวเขาได้มาพบปะคุยกันเพื่อที่ จะหาคู่เราจะจัดประจำทุกปี ของขึ้นหนึ่งข้ามเดือนหนึ่งของทุกปี
อืม
ช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมหลายๆอย่างครับผม
อืม
ก็จะก่อนที่จะขึ้นหนึ่งข้ามเดือนหนึ่งเราก็จะมีวิธี เขาเรียกว่าสู่ขวัญหรือหลือไกด์ครับผมเป็นการเหมือนเวียนเทียนของคนไทยครับผมคือ
อืม
เวียนสามรอบเพื่อเอาสิ่งชั่วร้ายออก ตามทะเบียนกับ บัตรประชาชนเราเนี่ย เขาจะแจ้งเป็นพุทธครับแต่ความเชื่อแล้ว เราเชื่อในเรื่องของบรรพบุรุษครับผม คือผู้ล่วงลับไปแล้วของเรา
อืม
เราอย่า เชื่อตรงนั้นแล้วก็เคารพตรงนั้น
ประชากรมีเท่าไหร่ครับ
ประชากรณตอนนี้บ้านตุกค้อเรามีอยู่ 1,000 กว่าคนครับผมมี400 กว่าหลังคาเรือน
อื
เราประกอบอาชีพหลักๆเลยคือเกษตรกรรมครับผม
อืม
พืชที่ปลูกหลักเลยคือขิง
อืม
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นข้าวโพดเป็นมัน
อืมอืม
ส่วนข้าวเนี่ยเราจะปลูกไว้ทานเองในครอบครัวครับ
อืม
ส่วนมากประเพณีของเราคือจะเป็นประเพณี ที่ทำกันในครัวเรือนครับไม่ค่อยทำเป็นส่วนรวมมากเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นเหมือนปีใหม่ถ้าปีใหม่เนี่ยคือทุกคนจะมาทำร่วมกัน
อืมอืม
แต่นอกเหนือประเพณีนั้นก็คือ ทำในครัวเรือนกันเองครับผม
อืม
จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือภูลมโลครับผม ภูลมโลก่อนที่จะมีดอกซากุระภูลมโลก็คือเป็นฐานที่มั่นของ เรานะตอนที่ปี 2511กับ
อืม อืม
ที่เรามีสงครามกัน ก็คือเป็น ฐานที่เราอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกเป็นพื้นที่เริ่มแรกที่เราอยู่ครับ
อืม อืมอืม
สำหรับคนที่สนใจจะเดินทางมาภูลมโลสามารถเดินทางได้2เส้นทางครับผม ฝั่งหนึ่งคือขึ้นมาจาก นครไทยพิษณุโลกครับผม จะขึ้นไปที่อุทยานหินลังกา ตรงนั้นระยะทางเข้าไปทุ่งดอกซากุระจะใกล้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งคือขึ้นมาฝั่งของบ้านตุกค้อเราครับ ทางด่านซ้ายครับผม จากตัวด่านซ้ายขึ้นมาบ้านตุกค้อเราระยะทาง32กิโลครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกเส้นนึงคือเข้ามาจาก บ้านน้ำพุงอำเภอหล่มเก่า ขึ้นมาก็16กิโลครับ
อืม
คนที่อยากมาเที่ยวทุ่งซากุระนะครับผม ทุ่งซากุระเนี่ยมันเป็น พืชครับผม
อืม
มันจะออกดอกไม่ออกดอกขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อ๋อ
ถ้าปีไหนหนาวไม่พอหรือหนาวมาช้า ดอกก็อาจจะยืดเวลาไป
อืม
บางปีถ้า สภาพอากาศไม่เป็นใจก็คือ เป็นใบเลยครับไม่มีดอก ส่วนสำหรับปีนี้นะครับปี2567นี้ณเวลานี้คือดอกสวยนะครับสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้า
อืม
คือสวยครับผม แต่หลังจากนี้ ก็คาดว่าน่าจะเริ่มโรยแล้วครับเพราะว่า อายุที่ดอกบานเนี่ยมันจะประมาณแค่สัปดาห์กับ2สัปดาห์
ครับ
ครูเขาก็จะประสานมาว่าที่ของเรามี อะไรบ้างนะคะมีโรงหนัง5มิติ5มิติแล้วก็ นอกจากนั้นมีอะไรให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีเกมค่ะเป็นเกมแบบเด็กๆอะค่ะ2-3จุด
อืม
แล้วก็ ไดโนเสาร์จำลอง น้ำตกจำลองแล้วก็บรรยากาศค่ะรอบๆของศูนย์ของเราค่ะ
อืมอืม
ก็คือมาได้ตลอดค่ะเพราะว่าข้างบนเขาอ่ะบรรยากาศดีค่ะ
อืม
น่าเช็คอินแล้วก็ใครที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะ
อ่า
รอบๆของเราอะค่ะมี โฮมสเตย์นะคะ หรือว่าลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาเอาบรรยากาศจริงๆอ่ะมาได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ติดต่อทางเพจนะคะ เป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวทุ่งดอกซากุระภูลมโลค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติม
อืม
หรือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยของเรานะคะ สามารถทักเพจเข้ามาได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ นี่คือศูนย์บริการท่องเที่ยวนะคะ ทุ่งดอกซากุระภูลมโลค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยค่ะ สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเทศกาลของดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ชุดมงนะคะ ค่ะก็จะมี การปักชุดนะคะลายของชนเผ่านะคะ ก็คือบ้านนี้เป็นบ้านตุคอค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็เลยทำพิพิธภัณฑ์ให้ก็คือเป็นชุดม้งแต่ละแบบนะคะ มีสองชนเผ่าเป็นม้งขาวกับม้งดำค่ะ ก็ลายก็จะแตกต่างกันนะคะ
อืม
มีทั้งทำมือค่ะ handmade แล้วก็ใช้เครื่องปักค่ะ
อืม
แต่ว่าต้องเป็นคนในพื้นที่ที่เขาจะมาบอกว่ามันคือลายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละชุดก็ใช้เวลาหลายเดือนนะคะในการทำราคาก็สูงอยู่ค่ะ ชุด เริ่มต้นที่ 2,000 ขึ้นไป แต่ชุดคู่นี้ก็เกือบหมื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> มีชุดแล้วก็เครื่องประดับนะคะ
อืม
แต่ละชุดก็งานละเอียดค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ
อันนี้เป็นชุด ชาวเขาเผ่ามงแล้วม้งขาวกับม้งอะไรนะ
ใช่ค่ะ มงดำค่ะ
ต่างกันไหมครับชุด
ชุดค่ะ มงดำจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มงดำหรือว่ามงเขียวเนี่ยอันเดียวกันค่ะ ชุดก็จะเป็นลายแบบนี้
อืม
ส่วนมงขาวก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ เสื้อ เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าต้องให้คนในพื้นที่เขาอธิบาย ค่ะมันตอนนี้คือใส่รวมๆกัน เราก็ต้องถามคนในพื้นที่เหมือนกันว่าเขาแต่งกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เราจะเห็น ม้งใส่นะคะ จะเป็นปีใหม่ม้งค่ะ แล้วก็อาจจะงานแต่งงานนะคะ แล้วก็โอกาสต่างๆของที่นี่ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็ จะเป็น คุณตากับคุณยายนะคะ อันนี้คุณยายเยอค่ะ เป็น หมอเทวดาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะคะ คือคุณยายอะค่ะเป็นคุณหมอรักษาเอาสมุนไพรของเราเนี่ยค่ะมารักษาเกี่ยวกับดวงตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เก็บค่ารักษา ค่ะ ก็เลยมาทำพิพิธภัณฑ์ไว้ให้นะคะ บุคคลสำคัญก็คือ คุณยายเยอค่ะ คุณยายนะคะเป็นป้าค่ะของคุณตาทองสุขนะคะ คุณตาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะคะ ของที่นี่นะคะพาชาวบ้านนะคะสมัยก่อนอ่ะเขาจะเหมือนคอมมิวนิสต์อะค่ะกับทหารแล้วก็ พามามอบตัวอพยพเข้ามามอบตัวแล้วก็ สร้างหมู่บ้านไว้ตรงนี้นำ น้ำไฟฟ้าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยต่างๆเข้ามา
อืม อืมอืม
พัฒนาหมู่บ้านนะคะ ตั้งแต่ปี2525นะคะ อยู่เป็นผู้ใหญ่มาเกือบ20 ปีค่ะ คุณตาก็เสียเร็วนะคะเพราะคุณตาเป็นโรคมะเร็งค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ผ้าขายนะคะ ของคนในชุมชนประเพณีของเขาอะค่ะต่างๆมีเป่าแคนมีเล่น เกมอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็จะเป็นห้องโถงค่ะเอาไว้คอยรับแขกนักท่องเที่ยวเวลารอรถนะคะมีโซน หนังสือเอกสารคอยให้บริการนะคะ
อืม
ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นลานชมวิวเอาไว้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปได้ข้างนอกเลยค่ะ
อืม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 
ค่ะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็น โรงหนัง5มิติทุกส่วนของที่นี่นะคะศูนย์ท่องเที่ยวบริการฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูหนังโรงหนัง5มิติ อันนี้ก็เป็นกฎข้อห้ามนะคะ ก็คือโรงหนังเราห้าม มีของกินแล้วก็น้ำพวกเครื่องดื่มทุกชนิดอะค่ะห้ามเข้ามาค่ะเพราะว่าเก้าอี้ของเราเป็นเก้าอี้ โยกนะคะเพราะว่ากลัวอันตราย มี32ที่นั่งค่ะ เก้าอี้โยกได้มีเอฟเฟกต์เสมือนจริงมีละอองน้ำหิมะ
อ๋อ
bubble นะคะ
โอ้
ก็ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังค่ะเพราะว่าเป็นช่องว่าง ไว้ให้เก้าอี้โยกค่ะ อันตรายค่ะตรงนี้